นี่ก็ของ เจทวือเขาเรียกว่าเจทวือ ตรัง เจทวือตรังละอ้อ มีหมื่นมีหมื่นมีหมื่นสิบสิบ10 บาท10 บาทเขียนที่ประจำนะหลวงปู่สวง เหรียญ10เหรียญ10 10 บาท10 บาท 10,000 10,000เขียนว่าอย่างนี้นะเจทวือ ตรัง เจทวือตรัง รู้จักรักษาแปลว่าอย่างนี้นะภาษาไทย รู้จักรักษา สักเรียนก็เจทวือตรัง ซื่อสัตย์สุจริตอย่างนี้มั้งเกพูดภาษาไทยนะ รอว่าสวยงาม ผมก็เก็บไว้อย่างนี้แหละเยอะแยะผมขอมี เยอะแยะแต่เอามาโชว์เอาแค่นี้แหละ ที่มรดกหลวงพ่อให้มานะ ไม่ว่าแต่อะไรทุกอย่างธงยามก็อยู่กับหลวงพ่อพุธแหละทุ่งยาม ทุ่งเงินทุ่งทองทุกวันนี้หลวงพ่อพุธก็อยู่ได้ก็ เพราะผมอยู่เอาหลวงปู่